안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Queen แล้วก็ King นะครับจากวงการ K-pop นั่นเองนั่นก็คือ BLACKPINK แล้วก็ BTS นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย BLACKPINK กับ BTS มักจะได้ถูกพูดถึงในเรื่องของความป๊อปความดังระดับโลก แล้วก็วงเกิร์ลกรุ๊ปวงบอยกรุ๊ปที่มีฐานแฟนคลับแบบ worldwide แล้วนะครับล่าสุดเลยก็มีทางรัฐมนตรีของเกาหลีใต้หรือว่ารัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยออกมายกให้เป็นวง K-pop นะครับที่โด่งดังที่สุดในอินเตอร์ด้วยในตอนนี้ทั้ง BTS แล้วก็ทั้ง BLACKPINK เลย แต่ว่าในตอนนี้นะครับบังชีฮยอกได้ออกมาพูดถึง BLACKPINK แล้วก็ BTS นะครับแถมยังยกย่องให้ทั้ง2วงนี้เป็นวงไอดอลระดับต้นๆของโลกเลยนะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่วงการ K-pop เท่านั้น แต่เป็นไอดอลอันดับต้นๆของโลก ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อบังชียอกประธานของ HYBE เนี่ยได้เข้าร่วมการประชุมควางหุ้นที่จัดขึ้นนะครับที่ศูนย์ข่าวในจุงกูกรุงโซลนั่นเองเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานี้ ซึ่งบังชีฮยอกนะครับก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานข่าวครั้งนี้แถมยังบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับบริษัทบันเทิงระดับโลกที่จะสร้างความก้าวหน้าในอุตสาหกรรม K-POP เช่นเดียวกันกับที่มีซัมซุงในตลาดเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกและฮุนไดในตลาดรถยนต์ทั่วโลก บังชีฮยอกก็ได้เปรียบเทียบกับวงการ K-POP นะครับให้เหมือนกับวงการทั้งมือถือแล้วก็วงการรถยนต์ที่ก้าวไกลแล้วก็กว้างขวางมากในระดับโลกนะครับ K-POP เนี่ยก็จะก้าวเข้าไปในระดับนั้นกันแล้วในตอนนี้ ซึ่งในการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งนี้นะครับบังชีฮยอกก็ได้พูดถึงแล้วก็ยกย่องให้ BTS และ BLACKPINK นั้นเป็นกลุ่มไอดอลชั้นนำของโลกณปัจจุบันนี้ และได้อธิบายว่าผมอยากจะแบ่งปันสิ่งที่คุณนั้นเห็นว่าเป็นสถานที่ปัจจุบันของ K-POP ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า K-POP นั้นคือกลุ่มที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก BTS เป็นวงบอยแบนด์อันดับต้นๆ และมี BLACKPINK เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปอันดับต้นๆของโลกนี้เช่นเดียวกันในวงการของอุตสาหกรรมไอดอล นอกจากนั้นเนี่ยยังบอกด้วยนะครับว่าความสำเร็จของทั้ง BLACKPINK และ BTS นั้นทำให้เกิด K-POP Syndrome ขึ้นมาอย่างเต็มตัว แล้วก็ขยายวงกว้างให้กับวงการ K-POP เนี่ยได้แทรกซึมเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจอื่นๆเองก็ตามที่นอกเหนือจากวงการบันเทิงนะครับยังมีแฟชั่น แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายวงการเลย ที่สนใจวงการ K-POP แล้วก็ติดต่อเชื้อเชิญนะครับเหล่าไอดอลเนี่ยให้เข้ามาร่วมงานกันอย่าง BLACKPINK กับ BTS เนี่ยเขาก็มีมากมายหลากหลายงานเลยที่นอกเหนือไปจากงานเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น เสื้อผ้า อาหาร โทรศัพท์มือถือ แม้แต่กีฬาเองก็ยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับวงการ K-POP ด้วยนะครับ บังชียอกก็บอกว่านี่แหละ BLACKPINK กับ BTS นั้นเป็นตัวแทนของ K-POP จาก Girl Group แล้วก็ Boy Group ที่โด่งดังที่สุดในโลกอันดับต้นๆเลยในตอนนี้ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เลยสำหรับ BP แล้วก็ BTS นะครับ BLACKPINK และ BTS นั่นเอง 2 วงที่เป็น queen แล้วก็เป็น king แห่งวงการ k-pop อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งคู่ทั้ง 2 วงเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คิดเหมือนกันกับบังชีฮยอกที่ได้กล่าวสุนทรพจน์นี้หรือเปล่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.